ขออนุญาตเรียนเชิญปลัดอาวุโสกล่าวรายงานครับ
เรียน พลเรือโทโกวิท อินพรหม ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่ง กระผมในฐานะ คณะกรรมการจัดงานขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่สาม กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้
กิตติคุณ นายอำเภอสัตหีบ เพื่อนข้าราชการ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อุทกภัย วาตภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อุทกภัย วาตภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้
ครับตอนนี้เป็นหน่วยงานแรกที่ท่านได้เยี่ยมชมและสอบถาม
หน่วยปฏิ
เทศบาลเมืองสัตหีบเทศบาล นะครับ
นอกจากหน่วยสนับสนุนทัพเรือภาคที่หนึ่งทางทัพเรือสัตหีบแล้วนะคะเรายังมีการสนับสนุนจาก
แต่ขาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องมีตำรวจน้ำสามนะครับกองบังคับการ การห้านะครับแต่ท่านก็เห็นคุณค่าแบบนี้
ของเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์เพื่อถ่ายรูปร่วมกับเจ้าหน้าที่
งานนี้เป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่
ทัพเรือภาคที่หนึ่งค่ะ
ครับตอนนี้ท่านก็ปล่อยขบวนนะครับคันแรกเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพดีๆนะครับทางสื่อมวลชนนะครับสามกล้องที่ท่านเห็นนะครับเราจะมีการตัดให้ท่านเห็นนะครับเพื่อท่านถ่ายภาพนะครับเก็บเอาไว้เป็นกิจกรรมเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์นะครับจะบ่อยมากเลยเนี่ย เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์เนาะที่กำลังเกิดวิกฤตอยู่ในขณะนี้นะครับต้องเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ เนาะครับจิตเนาะเช่นเดียวกันกับวันนี้นะครับถึงจะร้อนเราก็มาด้วยความรักจงรักภักดี
และความสามัคคีของพวกเราชาวสัตหีบค่ะ
ครับผม
สามารถติดต่อมาได้ที่ทัพเรือภาคที่หนึ่งค่ะ
ครับมีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรไหมกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
เตรียมจดนะคะ
เตรียมจดเลยครับ
ศูนย์สาม
จะกองอยู่เรื่อยเลยนะทัพเรือภาคที่หนึ่งนะ เนาะแล้วก็จะมีฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบด้วยนะครับ แล้วก็ผู้แทนกับสสบ้านๆนะครับแล้วการท่านะครับยังมีตำรวจน้ำเนาะมีตำรวจน้ำสองน้ำหรือเปล่าเนี่ยเทศบาลเมืองสัตหีบขออนุญาตนะฮะรู้สึกว่ามันจะต้องกระเด็นแน่ โอ้โห